สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw นะครับวันนี้อยู่กับ
ทนายนิสาค่ะ
โอเควันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องปัญหาที่ถูกถามเข้ามาบ่อยมากเลยนะครับน้องนิสาก็คือว่าเวลาที่เราถูกเลิกจ้างเนี่ยเราควรจะไปฟ้องคดีเองหรือจะไปร้องกับพนักงานตรวจแรงงานดีน้องนิสาครับหากว่าเราถูกเลิกจ้างเนี่ยนะครับเรามีสิทธิตามกฎหมายที่จะไปเรียกร้องเงินค่าชดเชยเงินต่างๆเนี่ยโดยการไปดำเนินการกับหน่วยงานไหนได้บ้างครับ
สามารถดำเนินการได้สองทางค่ะ ก็คือ หนึ่ง ฟ้องต่อศาลแรงงาน และ สอง ยื่นต่อพนักงานตรวจแรงงานค่ะ
ทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วในเคสของคุณเนี่ยมันเหมาะกับการไปหน่วยงานไหนนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจกระบวนการขั้นตอนของพนักงานตรวจแรงงานกับของศาลก่อนว่ามันแตกต่างกันยังไงการที่เราไปยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยนะครับพอเรายื่นเสร็จพนักงานตรวจแรงงานเขาจะทำไงน้องนิสา
เรียกพยานหลักฐานจากฝ่ายเราค่ะ แล้วก็ฝ่ายตรงข้าม
ของฝ่ายลูกจ้างแล้วก็ฝ่ายนายจ้างนะแล้วก็ต้องสอบสวนพยานต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคพอเขาสอบสวนเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีคำสั่งได้สองแบบคือให้นายจ้างชำระเงิน
ค่ะกับ
หรือยกคำร้องของลูกจ้างเนาะก็ไม่ให้ชำระเงินนะครับส่วนการไปยื่นฟ้องต่อศาลแรงงานเนี่ยก็เหมือนที่เราเคยเคยกันก็ไปดำเนินการทำคำฟ้องยื่นต่อศาลนะครับศาลก็จะกำหนดกระบวนการไกล่เกลี่ยหากไกล่เกลี่ยไม่จบก็เข้าสู่กระบวนการสืบพยานอันนี้คือกระบวนการขั้นตอนโดยปกติทั่วไปแล้วแต่ละแบบมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงข้อแรกเรื่องค่าใช้จ่ายก่อนนะครับธรรมดาแล้วเนี่ยทั้งการฟ้องศาลแรงงานแล้วก็การไปร้องกับพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยโดยหลักการคือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งสองแบบเลยนะครับการไปยื่นต่อพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยมันไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจริงๆเพราะพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยเขาจะดำเนินการให้ทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่การสอบข้อเท็จจริงการเรียกเอกสารจากนายจ้างการดำเนินการต่างๆเนี่ยเขาทำให้ทั้งหมดแต่จริงๆแล้วเวลาเราไปยื่นฟ้องคดีต่อศาลแรงงานเนี่ยถึงว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมันไม่ต้องใช้ทนายความก็จริงเนี่ยแต่จริงๆแล้วน้องนิสาถ้าไม่มีทนายความเป็นยังไง
ค่ะ ก็คดีจะยุ่งยากแล้วก็อาจจะแพ้คดีโดยที่ไม่สมควรแพ้ค่ะ
โอเคเพราะว่าตั้งแต่การร่างคำฟ้องก็อาจจะผิดพลาดนะครับถึงจะมีเจ้าพนักงานของศาลช่วยดูให้ก็ตามนะครับหรือว่าการออกหมายเรียกพยานการนำสืบพยานการถามค้านการอะไรเนี่ยเอาทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยถึงโดยหลักการไม่ต้องมีทนายความแต่จริงๆมันควรจะต้องมีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระหว่างการไปฟ้องศาลกับไปร้องพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยเอาตามตรงแล้วอันไหนที่ควรจะต้องมีทนายความครับ
ใช่ ร้องศาลเองค่ะ
ไปฟ้องศาลเองเนี่ยควรจะต้องมีทนายความพอมีทนายความมันก็จะต้องเสียอะไร
ค่าใช้จ่ายทนายความ
เพราะฉะนั้นในเรื่องการไปศาลกับการไปพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยไปศาลก็มีค่าใช้จ่ายมากกว่าอยู่แล้วนะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วเกี่ยวกับเรื่องว่าไปฟ้องคดีเองได้ไหมมีผลดีผลเสียยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของการแสวงหาพยานหลักฐานน้องนิสาอย่างที่เราพูดตั้งแต่ต้นแล้วถ้าเกิดเราไปร้องพนักงานตรวจแรงงานใครมีหน้าที่ในการแสวงหาพยานหลักฐาน
พนักงานตรวจแรงงานค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราไปยื่นฟ้องคดีเองเนี่ยใครล่ะที่มีหน้าที่ต้องไปแสวงหาพยานหลักฐานต่างๆ
อาจจะเป็นตัวเราด้วยแล้วก็อาจจะเป็นทนายด้วยค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเนาะการที่ให้พนักงานตรวจแรงงานแสวงหาพยานหลักฐานให้เนี่ยมันก็โอเคแหละมันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเขาทำให้เราเองทั้งหมดแต่ข้อเสียมันคืออะไรรู้ไหม
ล่าช้าค่ะ เพราะคดีค่อนข้างเยอะ
ข้อเสียเนี่ยนอกจากมันล่าช้าแล้วเนี่ยเรายังไปสั่งเขาได้ไหมว่าเขาจะต้องไปขอหมายเรียกเอกสารตัวนี้มาต้องไปหาพยานหลักฐานตรงนี้มา
ไม่ได้ค่ะ
เราไปสั่งพนักงานตรวจแรงงานไม่ได้มันมีหลักฐานบางอย่างที่เราเห็นว่ามันควรจะเข้าสู่สำนวนพนักงานตรวจแรงงานเขาไม่เอาเข้าเขาไม่ออกหมายเรียกให้เราก็ทำอะไรไม่ได้ ต่างจากเวลาที่เราไปฟ้องศาลเนี่ยเราสามารถหมายเรียกพยานวัตถุพยานเอกสารอะไรต่างๆเข้ามาสู่สำนวนได้เลยถ้ามันมีเหตุผลจำเป็นเพียงพอแล้วเราสามารถอธิบายศาลได้ไอ้เรื่องการขอหมายเรียกพยานเอกสารพยานวัตถุอะไรพี่ก็ทำคลิปไว้แล้วเดี๋ยวไปติดตามเราชมกันได้นะครับต่อมาเรื่องการสืบพยานอย่างที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นแล้วเหมือนกันนะครับหากเป็นการไปยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยใครจะมีหน้าที่ในการที่จะไปสอบพยานถามถ้อยคำจากพยาน
พนักงานตรวจแรงงานค่ะ
คนร้องเนี่ยนะครับไอ้ลูกจ้างจะต้องไปทำอะไรไหม
ค่ะ ไม่ต้องเลย
แต่ถ้าเกิดไปฟ้องศาลใครจะต้องไปสืบพยาน
ทนายค่ะ
ทนายของตัวเขาหรือตัวเขาเองที่ต้องเอาพยานขึ้นไปสืบไปเล่าเรื่องให้ศาลฟังเองเพราะฉะนั้นข้อเสียมันก็คือเราต้องเหนื่อยหน่อยแหละถ้าเกิดว่าเราไปฟ้องศาลข้อดีของเขาเนี่ยก็คือว่าเราสามารถเลือกพยานได้ไงครับเราก็เหมือนเดิมเราไม่สามารถไปสั่งพนักงานตรวจแรงงานได้ว่าเฮ้ยคุณไปสอบปากคนนี้สิคุณไปสอบปากคำคนนี้สิคุณไปถามคนนู้นสิแต่ถ้าเกิดว่าเราฟ้องคดีต่อศาลเนี่ยเราเลือกพยานที่จะมานำสืบเองได้อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียของการที่จะเอาพยานเข้ามาสืบนะครับซึ่งในเรื่องของการเอาหมายเรียกพยานบุคคลเข้ามาสืบอะไรเนี่ยพี่ก็ทำคลิปไปแล้วต่อมาเรื่องระยะเวลาดำเนินการน้องนิสาคิดว่าระหว่างการไปฟ้องคดีเองกับไปพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยอันไหนเร็วกว่ากัน
ฟ้องคดีเองค่ะ
ฟ้องคดีเองเร็วกว่าทำไมฟ้องคดีเองถึงเร็วกว่าก่อนอื่นไปเข้าใจกระบวนการของพนักงานตรวจแรงงานก่อนนะครับธรรมดาเมื่อเรายื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานแล้วพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยจะต้องทำให้เสร็จภายใน
หกสิบวันค่ะ
หากหกสิบวันยังไม่เสร็จขยายได้กี่วัน
สามสิบวันค่ะ
รวมทั้งหมดเป็นเก้าสิบวันพอครบเก้าสิบวันเจ้าพนักงานตรวจแรงงานมีคำสั่งนายจ้างก็ต้องปฏิบัติตามภายในสามสิบวันนะครับฟังดูมันเหมือนจะเร็วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่านายจ้างหรือลูกจ้างเนี่ยไม่พอใจคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานสมมุติว่าพนักงานตรวจแรงงานมีคำสั่งให้นายจ้างชำระเงิน
ค่ะ
นายจ้างไม่ชำระนายจ้างจะยื้อก็ไปฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานได้อีกภายในสามสิบวันนับจากวันที่รับคำสั่งนะครับพอเขาฟ้องพนักงานตรวจแรงงานก็ต้องไปสู้คดีกันต่ออีกหกเดือนปีหนึ่งหรือปีครึ่งสรุประยะเวลารวมอาจจะเกือบสองปีเห็นไหมครับว่ามันเหมือนจะเร็วแต่ว่ามันมีการที่เขาให้อำนาจนายจ้างที่จะเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานได้เทียบกับการไปฟ้องศาลเนี่ยการฟ้องศาลพอเรายื่นฟ้องครั้งแรกเนี่ยศาลนัดประมาณกี่เดือน
อืม สามสี่เดือนมั้งคะ
ขึ้นอยู่กับความยุ่งของศาลนะครับหากไม่จบก็สืบพยานก็ใช้เวลาสืบพยานชั้นต้นเสร็จก็ประมาณหกเดือนเก้าเดือนหรือไม่เกินปีหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยความเร็วเนี่ยผมมองว่าศาลแรงงานเร็วกว่านะครับถ้าไม่มีการเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานแต่ถ้าเกิดว่าไปร้องพนักงานตรวจแรงงานแล้วมีการร้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานอันนี้ไปฟ้องศาลเร็วกว่านะครับต่อมาข้อห้าในเรื่องของประเภทเงินที่เรียกร้องได้น้องนิสาครับหนูรู้ไหมว่าเวลาเราไปร้องพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยนะครับเงินโบนัสค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเนี่ยมันสามารถขอให้พนักงานตรวจแรงงานมีคำสั่งได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ที่มันไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในพรบคุ้มครองแรงงานเจ้าพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยเขามีอำนาจตามพรบคุ้มครองแรงงานเท่านั้นที่จะให้ลูกจ้างเนี่ยร้องให้นายจ้างปฏิบัติตามพรบคุ้มครองแรงงานแต่อะไรที่มันอยู่นอกเหนือพรบคุ้มครองแรงงานเป็นเรื่องของแรงงานสัมพันธ์เป็นเรื่องของสภาพการจ้างหรือว่าเป็นเรื่องของค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเนี่ยซึ่งมันอยู่ในกฎหมายคนละฉบับเนี่ยก็ไม่สามารถร้องรวมเข้าไปได้แต่ถ้าเกิดเราฟ้องเป็นคดีแรงงานคือต่อศาลเองโดยตรงเลยนะครับหากเราอยากจะฟ้องเรียกเงินเดือนค้างจ่ายเรียกค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเรียกเงินชดเชยเรียกค่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้ารวมเข้าไปในคดีเดียวกันมันทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของ ประเภทเงินที่เรียกร้องได้เนี่ยนะครับไปศาลแรงงานก็จะกว้างกว่าครอบคลุมกว่าแล้วก็อาจจะจบรอบเดียวกว่าดังนั้นผมสรุปให้นะครับธรรมดาแล้วการไปร้องพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยมันก็มักจะเหมาะกับลูกจ้างที่อาจจะทำงานมาไม่นานมีค่าชดเชยที่จะได้รับมาไม่เยอะเป็นคดีที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนดูแล้วเราไม่ผิดแน่ๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมดูแล้วไม่มีเงินโบนัสก็ไปจ้างทนายความก็อาจจะไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดคดีมันยุ่งยากซับซ้อนเป็นการกลั่นแกล้งเลิกจ้างยังมีการเถียงกันอยู่เลยว่าใครผิดไม่ผิดอย่างเงี้ยควรจะไปทางไหนครับ
เกยยื่นฟ้องคดีเองโดยศาลแรงงาน
เพราะว่าเราจะได้รวบรวมพยานหลักฐานต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่นะครับซึ่งอาจจะมีค่าทนายความแหละใช่แต่ผมว่ามันคุ้มค่าแล้วก็จะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับแล้วก็จะรวดเร็วกว่าด้วยนะครับเพราะไอ้คดีใหญ่ๆแบบนี้ที่มีค่าชดเชยเยอะๆเนี่ยสุดท้ายไปถึงขั้นเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานอยู่แล้วและข้อควรระวังสำคัญอย่างหนึ่งน้องนิสาครับรู้ไหมว่าเราสามารถจะทำทั้งสองอย่างคู่กันได้ไหมก็คือไปร้องพนักงานตรวจแรงงานด้วยแล้วก็ไปฟ้องศาลด้วย
ไม่สามารถทำได้ค่ะ ควรเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
สมมุติว่าวันนี้ผมไปร้องพนักงานตรวจแรงงานอีกวันหนึ่งผมจะไปยื่นฟ้องศาลทำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
หรือถ้าเกิดผมยื่นฟ้องศาลไปแล้วผมอยากจะไปร้องพนักงานตรวจแรงงานอีกทำได้ไหม
ไม่ได้เช่นกัน
ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นไอการเลือกก็ต้องดูข้อดีข้อเสียตามที่เราได้อธิบายไปนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ฟังก็จะได้รับประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ผมทนายเพชรกับน้อง
ทนายนิสาค่ะ
ก็จะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแต่ว่าก่อนจะจบคลิปนี้
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับผมไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ